สุดท้ายเราก็ได้กินนะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวบ่แม่
เพราะว่า <coughs> ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวสิบ่
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ น้อยก็ได้ไปเข้าซื้อเข้าเซเว่นมา
เจ้าก็บอกให้ซื้อจากกันคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยว คนมึงหลาย
โอ้ยมึงก็คิดเนาะ เบิ่งมันคิดได้จังไดมันว่าคือบ่บอกข้อยซื้อเสื้อกันฝนล่ะ เอาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เบิ่งหนัง
แล้วกินข้าวครับพี่น้องกินในรถคือเก่าล่ะ สาวแจ๊คกี้ได้ไข่ลวก กินข้าวกับไข่ลวก เอาหอยอันนั้นให้นั่น กูบ่ฮู้จักว่ามีอันนั้น มายองเนสบ่ โอ้ย จังเห็นมายองเนสใส่กรอกกูจังเบิดแล้ว
เอามีอีกแม่เอากินไปจำซื้อ
ฝุ่นมันจะได้ของอีกว่าฝุ่นวะกูก็ว่าอยู่
ว่าเคยเห็นมันมีสองอันนะ
แย่กูเนาะ เขาเห็นหน่อยๆพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ ฝนตกแล้วก็กินกันในรถนะคะ
จะดีเด็ก
เห็นบ่
ปกดม
จวกใส่รถที่ทางไหน ไปกรอกลมควัน โอ้บ่แม่น้อยมายองเนสด้วยนี่ ป้าปีกแหม หอยกับบ่อ่านก่อนสิเนี่ย
เขาจะแบบเนาะแบบว่า เจ้าก็ยืนมาเนาะ
บ่
มันยืนมาเลยแม่
เอ้า ผู้หญิงที่เขา นี่ มายองเนสกินกับไส้กรอกค่อยอร่อย
อย่าวุ่นวายบันเทิงเนาะ
ลูกฝรั่งเขากินกันแบบนี้เนี่ย แซ่บน้ำ เอา
แต่บ่มีน้ำ
ฮะมันจะสบายดีบ่ มันจะเป็นหยัง แม่
มูข่อยไปเป็นหยังดอกโทรศัพท์เจ้าอะแตกแล้ว
หัวปีนอยู่ พี่น้องเบิ่งก็สิตกใจเด้เนาะ เบิ่งให้ปีนเบิ่งลงมา อันนี้คือสบายนะเพราะว่าเรารถส่วนตัวมา เราสามารถขี่ไปซื้อหมองนั่นหมองนี่กินได้เรื่องสินะ แล้วคนไม่มีรถส่วนตัวล่ะเป็นไง
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวตากฝนเดี๋ยวเจ้าบ่เห็น
อืมหมกแห้ง อย่าไม่กินนะ
อืม
อย่า ดูไป
อะไร
บอกใครกินนะครับ
พี่ก็จะกินหนา
มาทั้งชิ้นบ่
ชินแล้ว
กูก็เห็นกินแต่ยังไง ข้าวนะคะ หอมมะลิ เมื่อกี้จะกินแบบฝรั่งให้ทุกท่านดู เอาในแหม่ไข่หน่วยหนึ่งอยู่นั่น
บ่กับเสือมาจอบใส่กัน
โอ้
มันไม่แนวขอบ
หัวมันเลยดิ
บ่ล่ะ
แล้วก็บีบใส่ข้าวเลยนะคะ
จักหน่อย
สองหน่วยเลย ข้าไปเต็มมือกูผิดไปสิมือกูเตรียมรถด้วย
ข้าวอัน
เลิศ สามหน่วยเลย
เอาอีกต่อ
หัวมึงนั่นแหม
ว่าล่ะ โอ้ยโอ้ยหัวมา
เซลล์ของกูแข็งให้ ว่าได้ดอกเออกูเจีย
เมือง
เจว่าหัวเขาเจ้าแข็งแห้งเนี่ยแม่
นี่ดิ
มันบ่แตกง่ายๆดิ
กระคอเป็นแต่มันแตกว่านั้นไม่
เอาแต่ละ
กูเจ็บ
มันลองคอเส้นหัวสิ
เป็นคอจะแขวยันนี่ จะได้กินว่างานนี่
น้ำเดี๋ยวจะมีเสีย เอาหยิบซอสใส่กูทำไง
ก็ได้
บ่กล้าเปิดพริกน้ำปลาเลยว่ามันเหม็นแห้ง
อีหลีแม่ เจ้าของข่อยบ่หลังพวกนี้
อืม กำลัง
กินได้เลยตามเคยเลยพี่น้องเอ้ย เป็นคนง่ายๆ กินเบิร์ดเนี่ยใส่กรอกนี่ก็มั้ง คันกูกินก็กินเข้าไป ใส่อันนั้นมึงแกแล้วบอก แก้วปลาทู บอก กับไข่ลวกพี่น้องเอ้ย ไข่ลวก สามฟองเลยนะคะ เคยกินไข่อัน ต้มนะมันแข็งนะ
มันหอน
กินง่ายอยู่ง่าย มันบ่กินก็คือบ่ได้กินให้พี่น้อง คันลงไปตลาดก็คือ บ่มีเวลากินเลยอ่ะ ครับ คนปลาทูแซ่บๆพี่น้อง
เริ่มแล้ว เริ่มจะขอแบบ อยากขอ กันแล้วเนาะ
ไม่ปากแค่ปากพวกนี้
เบิดละมัน มีบ่เธอใครลวกนะ
ว่าแล้วจ้า ตามกินนี่นะ
เดี๋ยวกูจะกินไข่ลวกผู้เดียวเพิ่นหาหน่วยจะเป็นยังไงที่ว่า มื้ออื่นไปขอนแก่นได้นี่
ไม่คือจะกินขาไว้
กินไข่ลวกไว้แล้วพรุ่งนี้ไปของแกง สาแตงบาย เอา มาหลายนาทีเกินกู8 นาทีเหรอ ถ้าไม่อยากครับพี่น้อง
แต่โทรศัพท์เจ้าโตมันแกพอ
เออกูก็ลืม โอเคค่ะนี่เรากินข้าวรถเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย มึงจะตีนเด้อกูจะทาย